เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมในเกม Roblox กับ map Untitled Boxing Game หรือว่า UBG กลับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับแบบมวยนะ ช่วงนี้ก็จะลงบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมา แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ เกมนี้นะครับ ผู้พัฒนาก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะแบบว่า กากเลยแหละ <laughs> เซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างที่จะแบบว่ากากนะครับ คือเขาบอกว่าปรับมาแล้วผมก็ยังไม่ คือมันก็เห็นมันก็ต่างนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบั๊กใหม่เพิ่มขึ้นมาเซิร์ฟมันจะกากแบบใหม่นะครับ แบบเก่าอาจจะแบบว่าลดลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แบบใหม่นะครับ ก็มานะครับ ความกากแบบใหม่นะครับ บางที คือแบบว่าต่อยโดนนะครับ ต่อยโดนแต่ว่าเขาหลบอะไรเงี้ย คือเราขึ้นต่อยโดน มันก็แบบ บั๊กใหม่หรือว่าแบบว่าเซิร์ฟกากๆนะครับ อันใหม่มันก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น เป็นหมัดนะครับ เจ้าหมัด SMASH นะครับ หมัดของเซนโดทาเคชินะครับ คือ ด้วยความที่ว่า ผมนะครับ ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเล่น หมัด SMASH มากเลยนะครับ แล้วก็ เวลาไปลง rank เนี่ย 20,000 เนี่ย หรือว่าช่วง 19,000 เนี่ย คือจะเจอแต่ rank แดงเว้ย พอเจอแต่ rank แดงปุ๊บ แล้วทำไมมันเล่นแต่ SMASH วะ คือส่วนมากก็คือเจอ SMASH นะครับ แล้วก็ SMASH เนี่ยมันเก่งมากเลยนะเวลาเจอนะครับ และยิ่งเป็นใน patch ปัจจุบันนี้นะครับที่อิปโป้มันโดน nerf ลงไปหรือว่าหลายๆสไตล์นะครับที่มันโดน nerf นะครับ มันเลยทำให้ SMASH นะครับ นี่ SMASH นะเก่งขึ้นนะครับ ถ้าเล่นเป็นเนี่ยมันเก่งมากเลย ข้อดีนะครับ หมัดมัน หนึ่งเลยมันเจาะก่อดีนะครับ dash ดีนะครับ แล้วก็แรงด้วยนะครับ โดยเฉพาะ M2 เลยนะครับ แรงน่าจะพอๆกับสลักเกอร์เลยปะ แต่ว่าข้อเสียนะครับ หลักๆของมันเลยก็คือ M2 นะครับที่หลบง่ายนะครับ M2 ที่หลบง่ายนะครับ แล้วก็หมัดมันเนี่ย จับทางค่อนข้างที่จะแบบว่า ง่ายอยู่นะครับ เท่าที่ผมไปเล่นมานะครับ แต่ว่านะครับในเกมจริงนะครับ ถ้าเราใช้เทคนิคหลายๆอย่างนะครับ แบบว่าการลองนะครับของพี่ไมเดนนะครับที่เขาสอนนะครับ หรือว่าแบบว่าลองเชิงนะครับ ซึ่งสไตล์นี้ dash ดีนะครับทำให้เราสามารถ dash เข้าไปต่อยได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเล่นเน้นนะครับเกมรุกนะครับ aggressive หน่อยนะครับ แล้วก็ถอยออกมาด้วยการ dash นะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันเก่งกว่าอิปโป้นะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือ M2 ที่หลบง่าย จริงๆ M2 มันก็ ว่าหลบง่ายไหมมันก็ง่ายจริงแหละครับ แต่ถ้าเทียบกับอิปโป้นะครับ มันก็น่าจะพอๆกันนะครับ อิปโป้นะครับ มันหมัดมันเดาทางยากนะครับ แต่ M2 มันเดาทางง่ายเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะพอๆกันแหละ โอเค มา สู้กับคนนี้ครับ โอเค โกด แต่ปัจจุบันนะครับ ยิ่งหลบยากด้วยนี่ เห็นไหม เนี่ยโคตรแรงอ่ะ ต่อยไม่กี่หมัดเอง นี่ไง M2 เข้าไปดิ ช่วงนี้ก็เจ็บคอหน่อยครับ ขออภัยด้วยนะ นี่ไง M2 เข้าไปดิ ดูครับมันแรงมากนะ และหมัดมันค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะครับ เห็นป่ะการเจาะเกาะนี่แบบว่า เจาะเกาะหายนี่ เกาะหายแบบเป็นข้อเลย M2 เข้าไปดิ เจาะเกาะนะครับ พยายามแบบว่า ไอ้ skill นะครับ skill ไม่ใช่ skill ดิ M2 นะครับ พยายามปล่อยในจังหวะที่แบบว่า ศัตรูไม่คาดไม่ถึงนะครับ อย่างเช่นเนี่ยปล่อยเลยอย่างเงี้ย เขาจะไม่รู้นะครับ เราพยายามตัดเกาะเขาก่อนครับ นี่เราต่อย การ์ดก็ได้ การ์ดหลอกปึ๊บปึ๊บ SMASH อันนี้เราโดนละ หลบ SMASH สวน โอเค อันนี้เราโดนครับ นี่ไง อุ้ยเกาะหาย เล่น dash อย่างงี้ก็ได้ โอเค อันนี้เราโดน โอเค หลบนะครับ พยายามหลบให้ได้นะครับ พยายาม หรือไม่ก็ M1 เพราะว่า M1 มันค่อนข้างที่จะ damage แรงนะครับ แล้วก็เจาะเกาะได้ดีมาก อย่างที่ผมเจาะเกาะให้ดูนะครับ ไป นี่หลบ เอ็ง perfect dodge ใส่ไปเลยนะครับ โดยรวมนะครับ ก็มีแค่ M2 นะครับ ที่มันเดาทางค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เป็นหมัดที่ใช้ได้ดีนะครับ ใน rank นะ แต่จริงๆก็มีอีกหมัดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น Hitman นะ ที่ผมชอบเล่นมากกว่านะครับ แต่ SMASH ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ผมเล่น เอาไปจับไปเล่นเหมือนกันครับใน rank แล้วก็ Corkscrew ครับ หรือว่าสไตล์หมัดโค้งสว่านนะครับ เฮ้ย อะไรวะน่ะ หลบ Perfect Dodge ต่อยเข้าให้ โอเค รอหลบหมัดครับ โอเค อันนี้ผมพลาดนะ อุ้ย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  เจาะกาดครับ โอ้ย ไม่สบายครับ ค่อนข้างเจ็บคอ ไม่ใช่ไม่สบายหรอก เจ็บคอเฉย อุ้ย หลบหลบ เขาไม่ให้เกาะแตกครับ เห็นปะ คนทั่วไปจะแบบว่า หลบนะครับ คือเขาพยายามจะไม่ให้เกาะเขาแตกอะ เราก็พยายามต่อยในจังหวะที่เขาคาดไม่ถึง เนี่ย อย่างเงี้ย เราตัดเกาะเขาได้แล้ว เราได้เข้าได้นะครับ เนี่ย อันนี้เกาะแตก แล้วก็ตาย เห็นปะ คือในแรงสูงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือแบบว่าจิตวิทยานะครับ มันทำให้เราแบบว่าหลบยากขึ้นนะ ผมคิดว่า ยิ่งแรงสูงๆอ่ะมันยิ่งกดดันนะครับแล้วยิ่งเจอเทคนิค หลายๆเทคนิคเข้าไป โอ้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าร้องเลยแหละ แม้แต่ผมเองก็สู้ได้ยากมากเลยครับ แต่ก็พยายามเอาชนะมาเห็นปะเนี่ยถ้าเราไปปล่อย M2 ในจังหวะสุดท้ายเนี่ยเขาจะรู้นะครับ เนี่ยพยายามปล่อยแบบเนี้ย ในจังหวะที่เขาคาดไม่ถึงอะไรเงี้ย เคาน์เตอร์อุ้ยอย่างแรง กัด ปล่อยเห็นปะ กัดฮึบฮึบฮึบ ฮึบแต่ช้าๆก็ได้ดึง โอ้โหยัง บอกเลยว่ายังตึง อันติปิดสวยๆหน่อยน้อง อี โอ้ย อันนี้ก็หลบอยู่ได้ แอดเข้า อืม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  อืม เอ้ยอันติ ไม่ต้องอันติแล้วอู้ยังแรง เฮีย มันแรงจริงนะครับมันแรงจริงนะ มาอีกสักตาแล้วกัน ตอนนี้น่าจะตึงอยู่ เรื่องความแรงนะครับแรงแน่นอนนะ อุ้ยและสไตล์แบบว่า อะไรอะฟรีดอมด้วย โอ้จอกอสบายอะไรเงี้ย เอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เป็นไง ฟรีดอมเหรอใครเขาให้เล่นกัน เขาไม่ให้เล่น พี่ไม่ให้เล่นเอ้า เดี๋ยวเซิร์ฟ ฮะ อะไรวะน่ะ เดี๋ยวทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ เซิร์ฟเวอร์เป็นไรเนี่ย โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ เอ้ยเนี่ยทำไมมัน skip การ dash วะ skip แอนิเมชันอะแบบว่าเสียงก็หายไปเลย เซิร์ฟเวอร์เป็นไรเนี่ย ลองแล้วรีเปล่า เนี่ยมันเก่งครับ ยิงในเซิร์ฟธรรมดาโอ้โหยิ่งกว่าวูบอีกผมบอกเลยเล่นอย่างง่าย เพราะ M2 มันแรง ไม่ยอมแพ้ว่ะลุกขึ้นมา อายเวทย้อนกลับ เฮ้ยหลบหลีก มันสไตล์อะไรวะเนี่ย อ๋อแฮโล เออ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  เออ เออ M2 ยับ ยับยับ ยับยับ สแปม สแปมโอ้โห ดูดิดูดิ ดูดิอย่างแรงทุกคน เออยับยับ ยับยับมาบอกเลยยับยับอะโอ้โห ตบผมเล่นไม่เป็นให้คนดูเลย เขาแรงอะไรเนี่ยทำไมเหมือนเล่นไม่เป็นเลย ขออภัยด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะหาคนตึงๆต่อยเดี๋ยวจะทำแรงๆอยู่ครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยไงก็เลยแบบว่าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ก็เลยมาแบบว่าอัดในเซิร์ฟธรรมดาเอานะ แต่ต้องไปแบบรื้อฟื้นความจำหน่อยเพราะว่าไม่ได้เล่นเนี่ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย ฮัลโหล เออ ulti เลยเดี๋ยวไม่ได้ใช้ เออ ulti สุดหล่อ เทนโดราเกชิ โอ้โหเลือดหายเป็นข้อบอกเลยว่า ตาย แน่นอนเฮีย ได้เลย อาคาริเลย มึงอะไรกันวะเนี่ย อ๋อแคนพี่ไมเดนเหรอ โอเคโอเค ไหนขึ้นดิ เฮ้ย ขึ้นเลย เฮ้ยหน้าไอวินหน้าไอลอส ขึ้นแล้วตอนนี้ เชียร์ขึ้นเลย Jmixx Jmixx ขึ้นแล้วตอนนี้ มีคนขึ้นเฮ้ยปีกนุบมีปีก นุบมีปีก หล่อด้วย อุ้ยค่อนข้างที่จะแบบดูเก่งเลยอ่ะ เอออุ้ยหลบไปอีกว่ะ โอ้ยผมจะแพ้เหรอ คนนี้ตึงอยู่ทุกคน ต้องเอาจริงหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรวะเนี่ย เออเออ เออ ผมโดนยับเลยทุกคน เออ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  เออ ยืนทำไม ยืนทำไม หน้าไอรอส หน้าไอวิน เออเออหน้าไอวินอืมอืมเออ เออ เออเออเออ เออ หน้าไอวิน นายวิน เออเออ นายวินนายไอรอส เจโดนเลยกโจ เฮ้ยค่อนข้างที่จะแบบว่าตึงเลยนะ SMASH เนี่ย เออเอาเนี่ยเป็นอีกแล้ว สรุปมันเป็นที่เน็ตใครวะเนี่ย เออ อืม โอ้ย ยิ่งเจ็บคออยู่ เออ อันนี้เอาจริงว่ะ เริ่มเอาจริง เอาหมดเออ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  อันติไปก่อนเลยจังหวะนี้ไม่รู้แหละอะไรแต่อันติก่อนเลย เพื่อที่จะแบบรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ร้องร้อง ร้องแล้วอุ้ยถึงได้ไงวะ เออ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  อย่างที่บอกมันเกรียนนะครับ SMASH เนี่ย เซิร์ฟเวอร์มันเป็นอะไรวะ ช่วงเนี้ย แต่เลย เออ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  มาดิ หนุ่มอ๋อยอมมอบ มอบแล้วยอมแพ้อุ้ยไม่ยอมว่ะยังไม่ยอม ยังไม่ยอมว่ะ อืม อืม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  อืม เออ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  มาดี โอ้ยมองไม่เห็นเสาเสา หน้าไอรอส ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ยเฮ้ย ไปได้ยังไงกัน เฮ้ยไอ้นี่เก่งว่ะ ผมมั่นใจว่าผมหลบแล้วนะทำไมมันถึงโดนหมัดวะ เป็นไปได้ยังไง เลี้ยงเลือดก่อน เฮ้ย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  ถอยเข้าต่อย SMASH SMASH ชื่ออุ้ย มันกลายเป็นผมที่โดนเคาน์เตอร์วะเฮ้ยตายเลยเออเอ้าบล็อกอยู่นะ และเลือดก็ยังไม่หมดด้วย เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวิร์ดทุกคนมันคือเซิร์ฟเวิร์ดมันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเน่าจัดเลยอันนี้คือปรับแล้วใช่ไหมเนี่ย GM ผู้พัฒนา นี่คือปรับมาแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือปรับมาแล้ว เฮ้ยโคตรเอาอะ หมัดรอเร็วกว่านะ หนีเลยรีเลือด อุ้ย I love you เฮียเฮียเฮีย ก่อแตกเปล่า ต่อยก่อแตกเปล่า เออ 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 เออมาดิต่อยหมดเลย เซิร์ฟเวอร์แม่ง lag ชิบหายเลย เป็นไรไม่รู้อ่ะนี่คือปรับมาแล้วใช่ไหมเนี่ยนี่คือปรับมาดีสุดแล้วใช่ไหม โอ้โหแม่งโคตรแบบว่า คือผมไม่แปลกใจเลยที่หลายคน เลิกเล่นไปนะครับหรือว่าแบบมาเล่นน้อยลงเพราะว่าผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ซึ่งหลายๆคนยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่า เลิกเล่นไปนะครับหรือว่าเล่นน้อยลงแบบมากๆนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ยมันไม่มีใครอยากเล่นหรอกครับผมเข้าใจดีนะ บางทีผมลง rank เงี้ยบางทีแบบว่าเจอ เราต้องโดนหมัดที่แบบว่า เพราะเกมอ่ะเกมกากๆครับเราต้องโดนหมัดแล้วเราต้องแพ้เพราะแบบว่าโอ้โห หมัดอยู่ดีๆ ping แบบ200เมตรอะไรเงี้ยครึ่งสนามเงี้ยติดเคาน์เตอร์อีกบางทีเราแบบ เราเดินเฉยๆอ่ะมันก็ติดเคาน์เตอร์ให้อ่ะ แล้วเราก็แพ้เพราะติดเคาน์เตอร์เลือดไหลเป็นน้ำอ่ะเพราะเซิร์ฟเวอร์กากๆอ่ะ ผมเข้าใจความรู้สึกดีนะครับก็ สำหรับวันนี้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหมัด SMASH ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับ สามารถเอาไปเล่นได้นะ เป็นแนวทางเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีในแรงแบบละเอียดนะครับ ก็วันนี้เป็นการแนะนำนะครับว่าหมัดไหนนะครับ จริงๆหมัดนี้เนี่ยสามารถชนะได้แบบว่าชิวๆเลยนะ ถ้าเราเล่นเป็นนะและเป็นหมัดที่หาง่ายด้วยครับผม ก็ไปแล้วผม บ๊ายบาย